สวัสดีค่ะ พิมพ์สิริสุทธิวิวัฒน์นะคะมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเป็นเรื่องสำคัญนะคะที่คุณต้องเข้าใจในเรื่องของการทำ MLMOnline นะสามเหตุผลหลักที่ทำไม MLMOnline ถึงจำเป็นกับการทำธุรกิจของคุณ สามเหตุผลหลักที่ทำไม MLMOnline ถึงช่วยให้ธุรกิจของคุณไม่ต้องล้มเหลวเจ็บปวดอีกต่อไป นะคะวันนี้เนี่ยพิมไม่ได้บอกว่าการทำแบบออฟไลน์แบบเดิมเนี่ยมันไม่ดี เพียงแต่ว่าวันนี้ถ้าเรามีเครื่องมือเพิ่มเติมอย่างธุรกิจออนไลน์มีเว็บไซต์ของตัวเองเนี่ยนะผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมันจะแตกต่างไปจากเดิมยังไง นะคะสามเหตุผลหลักที่ทำให้ MLMOnline เนี่ยจำเป็น กับธุรกิจ MLM ของคุณนะคะอย่างแรกก็คือนะคะวันนี้การที่คุณมีเว็บไซต์ของตัวเองนะคะทำให้คุณมีรายชื่อไม่จำกัด นะต้องบอกแบบนี้ถ้าวันนี้นะคะคุณนะคะเดินออกไปพบเจอผู้คนนะแต่ละวันคุณอาจจะทำความรู้จักกับผู้คนวันละสามคนห้าคนซึ่งก็บอกว่าคุณต้องเป็นคนอัธยาศัยดีมากๆเลยจริงไหมคะ อ่ะแต่ถ้าคุณมีเว็บไซต์ล่ะที่นะคะมี keyword มากมายที่คนนะคะจะเห็นข้อมูลของคุณชั่วโมงหนึ่งเป็นร้อยเป็นพันคนล่ะ นะคะจะทำให้คุณนะคะมีรายชื่อคนที่สนใจเข้ามากรอกข้อมูลกับคุณไม่จำกัดถูกต้องไหมแล้วคุณคิดว่าเพื่อนๆนะคะเป็นร้อยเป็นพันคนใน ในอินเทอร์เน็ตเหล่านั้นเนี่ยเมื่อเขาเห็นข้อมูลของคุณดีแล้วแชร์ออกไปอีกล่ะเพื่อนของเพื่อนเขาก็จะได้เห็นอีกล่ะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ข้อดีข้อแรกก็คือรายชื่อคุณไม่จำกัดคุณเห็นด้วยไหมคะ อ่ะข้อที่สองของเหตุผลที่ดีของการทำ MLMOnline นั่นก็คือรายชื่อที่คุณมีจะตรงกลุ่มเป้าหมายมากๆเลยค่ะเพราะวันนี้นะคะคุณมาดูภาพภาพนี้นะคะถ้าวันนี้มีตัวคุณนะคะ อ่ะ แล้วตัวคุณนะคะออกไปเชิญคนนะคะหนึ่งคน คุณก็ต้องไปเปิดใจเขาก่อนถูกไหมคุณไม่รู้เลยนะคะว่าคนคนนี้เขาสนใจอะไรบ้างคุณต้องเปิดใจกว่าจะถึงกระบวนการของการสปอนเซอร์คุณต้องใช้เวลาถูกต้องไหมแต่ถ้าวันนี้เปลี่ยนใหม่นะคะเราทำเว็บไซต์ออนไลน์นี่ตัวเรา เนี่ยทำเว็บไซต์ออนไลน์นะคะแล้วก็มีคุณ A นะคะคนนี้นะคะ วันหนึ่งสนใจ MLM สนใจธุรกิจสนใจวิธีการทำธุรกิจก็ search ในอินเทอร์เน็ตนะคะแล้วก็ search เข้ามาดูข้อมูลของคุณ นะคะวันนี้ความแตกต่างก็คือเขาค้นหาเข้ามาดูข้อมูลของคุณค่ะ เมื่อเขาค้นหาเข้ามาดูข้อมูลของคุณนะคุณ A อย่างแรกสนใจ MLM ค่ะอย่างที่สองค่ะ สนใจในตัวคุณรู้จักคุณมากขึ้นค่ะอย่างที่สามค่ะเขาค้นหาข้อมูลด้วยตัวเองฉะนั้นวันนี้สิ่งสำคัญก็คือคนคนนี้เป็นผู้มุ่งหวังที่มีคุณภาพมากๆเลยเพราะว่าเขานะคะถ้าเขาจะตัดสินใจเขาจะตัดสินใจด้วยตัวเขาเองค่ะวันนี้คุณไม่สามารถเปลี่ยนความคิดของใครได้นอกจากเขาจะเปลี่ยนด้วยตัวเองเห็นด้วยไหมคะอ่าเหตุผลข้อที่สองแล้วนะ เริ่มสนุกแล้วใช่ไหมคะ เหตุผลข้อที่สามของ MLMOnline ที่ดีมากๆเลยเนี่ยก็คือคุณสามารถสร้างสายสัมพันธ์กับ list รายชื่อนะคะที่ลงทะเบียนเข้ามาในบล็อกหรือในเว็บไซต์ของคุณ สร้างสายสัมพันธ์ไปตลอดชีวิตค่ะ นะคะโดยใช้ ในส่วนของ email marketing ที่เราได้เรียนรู้ไปแล้วในบล็อก pimsirisecret ถูกไหมคะ การสร้างสายสัมพันธ์ไปตลอดชีวิตเนี่ยนะคะ ก็คือเขาสามารถเปิดอ่านอีเมล โดยเขายินยอมอยู่แล้วที่จะรับข้อมูลของคุณ แตกต่างจากการที่คุณนะคะ โทรไปหาเขาตลอดนะคะ จากการที่คุณโทรไปหาเขาตลอดโดยที่เขาสนใจหรือเขาไม่สนใจก็ไม่รู้ถูกต้องไหม เขาอาจจะไม่กล้าบอกคุณ แต่ใน MLMOnline ถ้าเขาไม่สนใจเขาก็แค่ unsubscribe อีเมลคุณแค่นั้นเอง แต่ถ้าเขายังคงเปิดรับอีเมลของคุณอยู่ นั่นแน่นอนว่าเขายังสนใจข้อมูลของคุณอยู่ ไม่ว่าผ่านไป สาม เดือน หก เดือนนะหรือกี่เดือนก็แล้วแต่นะคะเขาก็ยังเปิดดูข้อมูลของคุณอยู่ค่ะ ซึ่งวันหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดเขาเจอ โอกาสดีๆ ที่เขาอยากมาทำธุรกิจจริงจัง หรือเขามีวิกฤตในชีวิต เขาก็จะนึกถึงใครไปไม่ได้นอกจากคนที่ส่งข้อมูลให้เขาตลอดเวลาจริงไหมคะ ฉะนั้น สาม เหตุผลที่เราควรทำ MLMOnline เป็นไงคะ คุณคิดว่ามันเหมาะกับคุณหรือเปล่านะคะ ต้องบอกว่าเครื่องมือเครื่องมือนี้เนี่ยทรงประสิทธิภาพมากๆเลย อยู่ที่ว่าคุณเนี่ยใช้มันเป็นหรือเปล่าแค่นั้นเองนะคะสำหรับดิฉันแบ่งปันไว้หมดแล้วในบล็อก pimsirisecret ดอท คอม ไม่ว่าจะเป็นการสร้างเว็บ การสร้างบล็อก การมี email marketing ของตัวเอง การมีระบบที่ทำงานแทนคุณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ หวังว่าคุณนะคะก็มีความคิดเห็นอะไรก็อย่าลืมเขียนความคิดเห็นไว้ด้านล่างด้วยนะคะ ไว้โอกาสหน้าเราจะมีคลิปดีๆมาให้คุณได้ เรียนรู้อีกแน่นอนสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ